กูยิ่งใหญ่ในสังคมนี้
ใช่พวกเราไม่ประกาศเตมากันตั้งเป็นนี่ ควาใจมึงโรมาแก แกใจเร็วตากันแกใจเร็วแต่ว่าแกป้ามาไม่รู้กี่ล้าน จริง ตามได้ยังตามได้แล้ว นกลุงจบตั้งเต้นนะเราจริงนี่ได้กินปลื้อแก นกลุงจบจากเต้นก็ต้องจับตั้งเต้นเลยใช่ไหม คนเราดีรถนี้ใช้โซล่าใช้เบนซินเหลืองพังเลยเลย อยู่กว่าใจกว่าใจแกชอบผู้หญิงใช่ไหมใช่ไหม มึงกำบากอะไร อย่าจีบเดินหน้าอย่าแม่เครียดกูกว่าป้าคนเราตาล่อล่อจีบยิ่งมาปลื้มมานะแต่คนหญิงไม่ล่อคนโรโรไปจีบยิ่งนี่กูเกลียด กูไม่เกี่ยวกับป้าเกิดจากนี้กูไม่ต้องการจะล่อเลยใช่โบล่อล่อกูไม่ชอบใช่คนล่อสมันเปรียบสมันกี้อะไรก็คนล่อตาเปรียบมันดีมันกี้คนล่อเปรียบมันกี้เปลือเว้นมาในนั่ง เวลาปลายเอกลบมาพบแม่โอ้ยไม่เห็นจะนานหล่อขึ้นเป็นกองเลย ไม่รู้กองไปอย่างกี้ได้ต่อบ้ากัน แค่กูกันเปรตกูล่อเป็นกองไม่บ้า ล่อขี้แตกแมวเลยกูจริงไอ้กว่าป้ามึง วนเหมือนเดิมเดิมเป็น เราตังยังไม่ถึงแสนและตำปลือละโตไม่ต้องกลัวของกูยังซ่องกูด อยู่ไหนละเด่นธนาคารกูดหนึ่งอยู่วัดกูดหนึ่งอยู่บนดิง เนี่ยไอ้ทำบุญนะต่อเดือนทิพย์ดี กูจัดกูดผานเลยกับกูหยัดแม่ ไม่เรียกเรื่องกูดดุก บ้านี่คนมาไอ้พี่โตนี้ อันมันคนที่แล้ว เล็กทำไมอยู่บ้านเรากูไอ้โตเป็นซื้อตีหนัง ไม้แก้พอได้หนังมั่งคุณมาบ้านยืนไม่ตีหนังเลยไปร้านเฟอร์นิเจอร์ไว้ตังไป3,000แล้วมาถึงบ้านใจที่ยิบใจยิบตังเลือกหลักๆอย่ามาได้มาไม่ตีหนังได้ตีหนังพี่ได้ป้าหน้าไม่นะ ไปเจอตีหนังมึงไปเอาปลือป้าหน้าไม่กูอยากมันโตกว่าตาแก้วจูกุ้ยจุดหนึ่งที่ แม่งจูกว่าตัวไม่ใช่จูกุ้ย แต่ตำปื้อกูมัวเม็ดเลยนี่แหละคนกันบ้าบ้าอะไรกันเจอกูเลย บ้าเป็น จริงเรียนแมวนวลคนทิ้งแล้วไปอยู่คนที่บ้านคนลูกตีคุณไปเลยกันตับหมู่บ้านทิ้งแล้วชอย ป้าลูกป้าเมียแม่ยายน้องเมียนุ่นก็นั่นบอกโปตามันไปทำธุรกิจไว้จุมพรไปตู้ไปมอรถตุกป้ามาหมดชอยป้ามาซัก กินวัดแต่กลองป้าโต้เปิ้นป้าเมียมังป้าลูกมังก็เก็บจากป้ากันเยอะอยู่นั่นแล้วป้ามาตักกว่าป้าตักหน้าบ้านกินแหละ แกเป็นน้อยโตกูไม่เกี่ยวคุณได้ยินเขาลือ เขาก้าวทุกคนทำนายแบบวัน3 ปีดวงอาทิตย์ดับไปจากโลกไม่เก็บจากตากันเดี๋ยวจากป้ากันมากูใจใจกับเลย ดวงอาทิตย์ดับไปกูจ้ากลัวกูเลยเกี่ยวกราดบ้าบ้า จริงเกลียดกว่าป้า
ไอ้โถนี่มันแปลกคน
มันแปลกกว่าใจ มันแปลกเราจอบโบยิ่งมันไม่จอบไอ้โตแล้วกินได้เป้แต่เจ๊แต่ใหญ่ได้กินวิน กินแต่เป้
กูรำคาญไอ้โถไก่แก้วมันไม่ร่วมมือกับเราเลยยอดทองครับ กูจีบผู้หญิงมันห้าม มันเรื่องอะไรของมัน
ไม่รู้เรื่องแต่ใหญ่ไรมัน
กูจะไล่มันไปดีไหม
ยี่แกปนกว่าป้ากูไปโต คนเมื่อไหร่ต้นนี่ยิงไอ้พรต่ำใจมันเป็นตายโอ่งน้อยกว่าป้าดิเอาคนเหมือนกูแต่ใจมึงยิงเปลือกกูมันตาย ไอ้ต้องอย่าลืมนะว่าคนเหมือนกูนะพี่น้องกูอยู่ตัวพี่น้องมึงนี่เฮ้ จริงกูไม่ได้แต่อยู่ว่าใจไหม แต่โบจูยิกตอนเดียวใจกูไปอยู่ภูเก็ต อยู่กับใครไม่อยู่ที่พ่อลุงกูนะ เจอเพื่อพ่อลุงจูเจอไว้ ก็อยากลุงไว้ลุงไว้แกเป็นหมอพ่อลุงกู อยู่ภูเก็ตตับร้อยไปควานเจอดินคักลีมันแล้ว เคยบอกตุลาตัดบอกเพื่อตุลาตัดว่าภูเก็ตตอนนี้ระวังเป็นดินไหว ไม่ใช่เป็นดินลุงกู คุณเราก็จะพิษเบอร์ดิ เป็นดินไหวดิหรือ ไม่ใช่ดินพอลุงจูไอ้โต เป็นดินมันดีไว้มึงเข้าใจไหม
วันนี้อิมาลิ มาลิลูกสาวของยายผันหน้าตาสวยยอดทองนุ่งสั้นจูเลย
เต้ยว่าเพื่อร้อย
มันนัดว่าจะมาหาข้าแต่วันนี้ยังไม่เห็นโผล่มาเลยคุณใจร้อน
อย่าเก็บต้องอย่าเก็บ อย่าเก็บอีกินก็ร้อยมันปากเก็บ เราไปคนเราไปคนไม่ต้องกลัวคนเรา
เดี๋ยวถ้ามันไม่มา
บุกกันไปตึงนั้นมันเลยก้าแม่มันจะกันเลยกว่าป้า
วันนี้กูจะรอมัน
เราคนไม่ต้องเก็บ ว่าใจไม่ปากเก็บเราคน
แน่นอนที่สุดครับ เพราะฉะนั้นกูจะไปรอ
กลับไปเราคนไปนอนเปิดพัดลมแล้วกางเกงในไม่ปักใจ น่าแล้วพัดลมยังกะว่างกะแล้วนอนในบ้านใจ
ได้เว้ย
ครับร้อยกว่าป้า ร้อย นี่มึงนัดลูกเจ้าก็ว่าได้ต้องนัดเล็กว่าใจดูคนนัดไป เปรตเปรตกูไก่โต้กูไปจูนจริงอ่ะจะได้ กูอยากกูกิน จริงโบจูทำไรโบจูไม่เคยกินตึงบาบุญคุณตูดไม่กินตึงเหลือง